สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำลูกชายคนโตของบ้านเรานะคะ ลูกติดแม่หิ้วมาจากไทยค่ะ ไหนชิบิสวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับนี่นะคะ แม่เอามาด้วยจากไทย พี่ชิบิอายุสิบสี่ขวบแล้วค่ะ ซื้อมาตอนแรกเล็กมาก เล็กเล็กกว่าฝ่ามืออีกค่ะ เท่าสามนิ้วเนี่ย ใช่ไหม
うん。
อืม แล้วให้โชตะจับไหม ไม่ โชตะดะโกะพี่ชิบิได้
落とさないしね。
อืม โอ้ย
<laughs>
โอ้ย ขยันจุ๊บจริงๆ ลูกชายแม่เนี่ย อื
お母さんすごいでしょ。チビ飛んでんだよ。
ม มิจังพี่ชิบิเจ็บขาอยู่นะลูก แม่ว่าพี่ชิบิเจ็บขา
え？
เพราะว่าเวลาแม่จับโดนขาแล้วเขาจะ โอ้ย
痛いって？
ใช่เขาจะกัดเหมือนเขาจะกัด
多分さ、あのー、怖いんじゃない？
ทำไมสวีทจังวันเนี้ย
足。
สวีทจังเลยนะวันเนี้ย
足、あの、取ったりするか、
อืม
怖いから、あーあーって言うね。
ชิบิน่าจะเจ็บขาแม่ว่าโชตา
ちょっと怖い、怒られる。
ไม่เอาเนี่ยแม่อัดคลิปอยู่หนูจะมาทำแม่
ちょっとやめて。
แม่ต้องสวยๆสิคะ ดูหนูทำแม่สิแม่สวยไหมเนี่ย
トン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 アンパンマン。トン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 カレーパンマン。キラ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 僕ちずワン。
โชตา ก็ พาเดินไหมพาชิบิเดินไหม ปกติพี่ชิบิเดินบ่อยไหม
うん。
ซัมโปบ่อยไหม
うん、あんまり。
อามาริใช่ค่ะ
だってお母さんが暑い、寒いとか言ってる。
ใช่ใช่ ก็เวลาหน้าร้อนพี่จิบิก็ร้อนจริงๆก็น่าสงสารใช่ป่ะเพราะว่าตอนอยู่ไทยเราก็ไม่ได้พาเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาหน้าหนาวดูสิเนี่ยสั่นแล้วเนี่ย เห็นไหม เวลา เวลาหน้าหนาวหนาวแค่แบบเวลาเปิดแอร์แค่นั้นเขาก็หนาวแล้วแล้วเนี่ยหนาวหนาวอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้พาออกเลยค่ะ แต่เขาก็โอเคนะเขาไม่ร้องใช่ไหมเขาไม่งอแงนี่ เลียใหญ่เลยเลียใหญ่เอาเลียใหญ่เลย ทำไม มือพี่มิมือมือน้องสกปรกอะลูกหนูทำความสะอาดให้น้องใช่ไหม หนูทำความสะอาดให้น้อง ก็ไม่ค่อยได้พาไปไหนค่ะเพราะว่าเขาตัวเล็กแล้วแบบไหนจะลูกไหนจะหมาอะไรเงี้ยก็กลัวกลัวกลัวเขาขาหักอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจะพาออกไปไหน
チビ。どんぐりガラガラ、どんぐりがおえへんはまって超大変。土壌が出てきてこんにちは。ぽっちゃん一緒に遊びましょう。
โอเคอ่ะบ๊ายบายดีกว่าไปละ
バイバイ。バイバイ。
ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
นะคะ
กดติดตามหนูด้วยนะคะ
違うクリップも見てくださいね。